ม,ม, <Man. S 1> มีแต่รอวัดเพิินเฮ็ดไม่แะไวแมนปีมีแต่คณะเพิินบ้าว่านั่นกะ็อีกโดนบ่เพิ่นสีเปิดไม่เท่านั้นโดยจะได้คุยเรื่องพวกแบบบ้าน,านทางบ้านดงนะค่าแบบว้ามันลงนะค่าน,าน,นี่เข้า<ม><ว>ไปร่วมเลบร้อยแล,ล้วเพิ่นก็เขียนใบน้าส่งให้แล้วเขียนใบห้องคอให้แล้วบ่ได้ทาเพิ่นบ่าอีกโดนบ่เพิ่นสีเห็ดไม่โอบ่มเดลทาไม่หนเพลินเด้นีแ่คือปีน่าจริงว่า มันนี่กับซว่าลมเนาะโอ้ยกาบสบายดีเดอ้อสาบายดีและสวัสดีพ่อเม่พี่น้อง FC เ,เบริร์สุกูสุกคนว่า FC ฟ,ฟังลาฟังไทยหลากต่างประเทศกาเยินดีตน้นรับขอสูซองสาวุญมาบ้านเท่าคือเก่าเดอ้อมาพบกันตอนนี้กาอยู่ที่ไม่ละพี่น้องก็ผู้เห็นทั้งวาพัดเพิ่นออกมาเนาะวันนี้ออกมาเยียเ่ยมนเพินเยันคนหลักเสาพินที่ออกมาเยีย่ยมมายามบึงก้อนเราวอะอ่ะเดี๋ยวสิพาพีพ่อน้องเขาไปทั้งวาพ,พัดก่อน เพิ่นออกมาอย่างเด้เนาะหรือว่าเพิ่นมีนัดบ่มื้อนี้เพิ่นจังออกมาปะ่นะเนาะก่อนอื่นก็นขอขอบุญขอบคุณไปทาง FC ทุกทุกคนเด้อที่เบิ่งคลิปแล้วบ่ข่ามโฆษณาขอบุญขอบคุณในไลน์สิพาไปเล่นทั้งบ่พัดก่อนไปทักทายสบายดีเพิ่นก่อนเพิ่นออกมาอย่างเด้มื้อนี้ทั้งบ่พัดเนาะอ้าโตมื้อนี้คือลมแห้งแท้มื้อนี้ว่าลมหัวหนาวออกแล้วโหอ้กมาสิทั้งบ่พัดเพิ่นมาอย่างเด้มื้อนี้เนาะปะ่ะ เราไปเยี่ยมไปายามบางกอนอพี่นั่งมวยก็เป็นจังไดเด้ทางเมย์เพื่อนเนาะใครเนี่ยแบบอเก็บทองเก็บใส่ก็ได้โอ้ยเรดจา่าหลังไงมาทางว่าพัดก่อนพี่เจ้ะออกมาอย่างเด้ทางว่าพัดอันนี้ก็เพื่อนเพื่อนบ้านหรือว่าตุเพื่อนบ้านเพื่อนนี่โอ้เพี่สองเอิญเทิน นอกมาอย่างเด้ทางบ่อผัดออกมาอย่างเด้อนี่สบายดีเด well, like er oh. like, oh. ้อเนี่ยมามีนัดโบมันนี่ออกมายังมไงออกมาเจาะเบื้งบล็อกโอ้ดินเลยม่นบล็อกออกมาเจาะเบื้องยังไงเนาะซื้อไว้แล้วก็จะมาเบื้งแมนบาดเอาะมาเด้เมื่อไรมาแหละข้าวเวียดอืมอืมอืมโดยแลนเวียดแลนเวียดโดยแลนเวียดยังไะนะ เลี้ยเลี้ยงว่ะซามานูเนี่ยแหละโอ้ได้ไหมซามานูการจัดซืเป็นได้โอ้เฮ็ดซามซืเฮ็ดซามานูบ่เฮ็ดซามานูหม่โอ้รออันเพิ่นเปิดนี่มันซาบ่แม่รออันเพิ่นเปิดอันนั้นก็ซาอืมอืมอืมเลยมีเงินมาลายนี่ใคเลยไปแล่งเบิ้งท้บเบิ้งพอบ้านโอ้ลองถามเบิ่งโอ้ะเบิ้นอยู่บ้านโดยเด้อนะที่เนี่ยลมซ้ำเนี่เนาะเสียงรบกวนนี่เด้อพี่น้องเลย มาเห็ดสมโนอยู่พี่โดยปิดในมากาเอากระสีได้อยู่ดินของตนเองเนี่ยนะแม่บุญได้ยาลยีวโดยและก็ได้อยากได้สมโนโโเป็นของครอบครัวตัวเองอและเมื่อเมื่อวานนี้เพื่อนเราบอกว่าให้เอาใบห้องขอจากพอบา้านทางเฮาเมือเอาอและก็ได้เอาเมื่อแล้วเมื่อวานนี้เนาะ พอดีเมืองหอดแล้วไปพบบ้านเพิ่นเบิงเพิ่อนระ่าให้ไปยืนอายุเมืองอีกแมนไปไหนไปเมืองไซพูทองไปแจ้งเพิ่นเลยค่ะไปเอาใบหยกย่างอยู่พุ่นแมนไปไหนมาเสนอทางพี่เพิ่นว่าแจ้งไปเหตุได้แต่กาบูฮัวมันสิฮอดขั้นตอนใดโดนลองถามเบิ่งเบิดหลายแล้วกก็็เฮาบ่มีนคั่นเบิดหลายค่ะจี หยุดก่อนโจก้ก่อนพอหูไดาวเนาะแมนพอหูพอเฮากะมันบ่หลายเนาะล่านล้านหนึ่งล้านปลายนี่ว่ามันสิียใจเลเฮาเมื่อเส้นอยู่บ้านเฮาหุ้นแมนดูว่าเกิดเจ้าแมนแมนแล้วศาเฮาเสรีใบยกย้ายก็ต้องเฮ็ดให้มันถูกหลักการของเพิ่นเนาะโดยเฮากะเมื่อลมกับเพิ่นว่ามื้อเอินนี่ว่าสิขึ้นเมืองอสิแล่นไปเอง แมนแลนไปคอใบอยูอย่ใหญ่น้ำเพลินกันเฮากะสีจ้างเพลินห้าเพลินเฮากะโบมีเงินในบุญเลยก็เลยแลนเองา,าเ็แบบใดแบบใดเนาะแมนถ้าเพลินบอกไปหันไปหนีเด้อฮากกบไปตามเพลินโดยกายรองเบิงกะโบเคยเหตุแล้วกะบบเคยแลนแมนพวเฮากะอยากได้พวจะได้ฮากซีมาแล้ว ถ้าบะซัมโนเสร็จสิ้นหมดแล้วเรียบร้อยไม่ยังมาบขบกับเสีดยดายหยกใหญพี่เละถึงที่พรท่านแล้วฮะเอาตูปเขามาปลูกพี่มันสบายใจแด้นอ<ม>นเนาะโดยแมมติเราหมดเฮิดพระท่านแล้วนี่เจ้า,ากับชิญงก็มากเปล่มาได้ไม่บุญถ้าเบิร์ตเขื่องปลูกก็มากเนาะเป็นของเฮาเน,ะ<ม>นาะ่เนาะมาปลูกมาฟังอยู่พี่เนะาะเบิร์ตเขื่องปลูกและกับมากอ๋อประจําเป็นต้องมาได้เฮือนใหญ่เนาะแม่นม่ความเจ้ามันมาเป็นกับชิญงก็มากโดย คารวะเขา,เขาจะปล it, Python, Trump, ูกอยากพังอยู่พ e> ุ uh ่นอยู่พี่นะคระบเขาจะอยู่พี่จกเที่ยวพุ่นกัเที่ยวอยากมาพี่กับมาเขาก็อยู่พี่เขาจะเที่ยวพุ่นกัเที่ยวแมนมันก็คักพว่ออยู่หันกกหมู่ก็ยังรวยได้นีเนาะแต่ว่าอยู่พี่มันปัดคักน้ำยังมันเป็นทีของเขาเองแมนเขาสิปูกยังไหวหมันคงพ่อเขาก็คือว่าเขาจะอยู่พี่เขาจะไปปลูกอยู่พุ่นเขากะเที่ยวไปแม่แรงเขากับมานะแม่บุญโดย แต่ตอนนี้ก็ยังชอกตัวน,นี้แหละหอชอกสามานุนนนนนแมน่นถ้าว่าไฮสมมุิเจ้ายกง่ายไปสิทาวาว่าง่ายมากไปดูสิพี่บ่ได้ใจเสิเพื่อนบอกให้ขึ้นดงหน้าข้ามก่อนให้คืนดงหน้าข้ามก่อนแมน่นบอแล้วมันชีวอน่ายมากจากลงหน้าข้ามมาพบบกพอดีอีบ่มันแก่โบยยายได้ไมบ่บุญขันมาหอดงหน,น้าข้ามแล้วนะถ้ามาหอดงหน้าข้ามเล้วบยยากเอาขาวสมโนของครอบครัวเองกันมาแจ้งอยู่เพื่นสิมเพื่อนเอาขาเห็ดได้ ม่แต่รอเพิ่นว่าเพิ่นเปิดแล้วฮะจังมาเข่าอยู่พี่ไหมแมน้ <Man. S 1> วา,าว่า้าว่าปุ๊บเนาะ้าว่าเ้าหยุกง่ายไหมพี่ปุ๊บ้าว่าหอดมือเพื่อนเปลี่ยนสัมมนเหเขากับเปลี่ยนขื่นพนซิมเลยก็ง่าย อย่งแจ้งเขามาไหมแ่แล้วยู่เพิ่นบองหากะแจ้งเพิ่นก่อนก็เนาะก็เอาง่ายได้ประพัดเ์ได้พวงมาลัยพวงซิมก็ได้อันนี้ว่าเฮาจ้างแจ้งเพิ่นคันเฮาบ่แจ้งในเวลาเฮาแขกไปไทยมาเนาะเฮาเฮ็ดเฮือนได้เพิ่นก็สิคิดว่าเอาคนไปหยังคือบ่เคยเฮ็ดเนาะบ่คุ้นหน้าบ่คุ้นหยังเนาะเพิ่อนคอยแจ้งเพื่นคักแน่ได้ก่อนด่อยสิมาพบเพื่อนแม่ไปโทรใส่เพิ่อนพ่ดโอ้ยดีแล้วนะเอ้ยที่เจ้ามาแจ้งไว้เฮาก็ะยานว่าเอาไปยังคือคนแก่มรื้อตื้อตันมาใช้กันบ่ล่ะ เลยเพิ่นมาเว้ามาปรับใหม่เฮาก็ได้เฮาบ่ไ <m> ด <ik> ้แจ้แม่นถ้าเพิ่นจะเอาผิดเนาะเฮาก็ผเจ้าคือได้รับอนุญาตจากไผจะมาปลูกแม่นอยู่ดินเจ้าเจ้าซื้อแล้วเจ้าได้รับอนุญาตบ่ได้ถามเพิ่นบ่สิแม่นแม่เพ่นแม่นถึงเบิดเนาะโดยเวาก็ถึงเบิดแม่นอยู่เฮาซื้อบัดเฮาบ่ได้อนุญาต ก็มาเจาะเบื้องดินไวมามาเบื้องดินบอกแล้วกัโดยมาเจาะเบื้องเซามาเยี่ยมยาเบืองกอนคือว่าเพิ่งายังสต้นเพิ่งาสามต้นบกันนี้แมพิ่มาส่งแต่เมื่อวันจันทร์ผูคือว่าเพิ่นบุมาบอกมนี่เพระม่นี่วันจันทบอกวันนี้วันท้าวันจันทแต่วานอย่เมื่อวานเพิ่งบมาบอกดีนเรื่อะไรไนเรื่องบ่มามาบัอจมาลอยมาล้จ๊ก่มาเอั้ยมาแล้วแม่บุญเลยขยันมาขอยันมาแล้ว ทังทึงทบทั้งลุมดีจักต้นบบบรทังลุมเก่าละแม่นู้นคือการปราพัดยังชิบยังคือเก้าอย่างไมาสนใจเพิ่นบอยังบอกว่างอะไรแม่นเอากวท่านแหงจะอาจจะเป็นได้เพิ่นบอกมือเพิ่นส่งนะเพิ่นอาที่แล้ววันจันทร์สิมาส่งโดยต้ำกันบ่หนีหาคูนสี่คือกันแม่นหาคูนสคือกัหาคูนสี่เมตรหาค หนาซิมหามหหคูณสี่เมตรโดยขืนไว้ีตอนคอยซื้อมีแต่ซีเซนแปดบาตตอนบาลเชียงซื้อบัตหาเซนเศ้าโอ้ตุ่นหนึง่งบ่แ <คน S 1> มนตอนเราซื้อเราโทรถามข่อยู่ข่อยว่าซีแซนแปดบัทเราไปหาเซนเศ้าขนสี่สิบพันขืนสี่สิบเนาะแม่บุญเนานะแม่ธรรม,มาดาโดยเน,นียก็ขืนแล้วลวะราคะห้าเราอะ ใส่ใจน้ำเดอ้อบ่ผัดเด,อด,อด้อโดยจะไหนก็ได้ตั้งดอกจะไหนก็บ,บ่เสียงหาเมื่อหายามเลยมาได้ก็ตั้งขึ้นไว้เนาะคืเจ้าว,ว่องอะไรเบิ้แม่ะเบิ้ดเครื่องปลูกของฟางเข้าเลยครับมาปลูกที่แม่มาปลูกหมักไม้มาตอกไว้หมกม่วงค้างออกปลูกจังค่ะปลูกป่วยสินไข้ามาฟังไว้เดือนหกพอได้ใส่นะแม่บุญเนานะพอได้ใส่ป่วยสินไข้หัวข่าเนาะ ก็คืนน้านี่ะ่ะเอาใส่กระสีดโคกล,ลูกพี่แมนเท่าไปนี่เขาดินเื่อนลคองลูกพี่เลยลงคองน้ามือนี้ออกตามทางเลยนี่หอยคิดเน้ามเก็น้าน้าเลยหองหน้าว่แมนน้ามกลูกมองเดียวไปเลยหอยคิดมันจะมุเพื่อนลงกหันจะได้ดย มันย uh, ่างนเราจะนั่งออกย่างเหลกเาเลยเก็บลงท่อแต่นเื่อนเนี่คันเทานั้นมนเื่อนเพราะว่าทางนี้อันนี้ดินดินไก็ต่างมีคนซื้อคือิดว่มีคนซื้อสองอนที่บาคนซื้อเนี่ยเหมาะหคนอะไรก่อนมชักเพิ่นซื้อหรือเปล่ซื้อหรือทีเบอเป็นตัวนี้บเป็นตัว ก็ย uhm. <cima. S 2> ังยไม่ไหวหือว I mean, er. yeah, ่าทางนี้จักว่าจักว่าเป็นทางใดทางนี้แหละเห็นอันเบาโซแล้วป่าแม่เห็นปะแมนแมนโดยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่กินข้าวเศร้าแล้วด้วยครับกะสิพวกถ้าคุแล้ัติว่ะแมนเป็นโซนนั่นไม่บุญนลยโดยทางนี้เป็นถุงอ่ะทางนี้ก็แมน ยาวแม่มาพอเดียวยากหลายทางแม่บุญเอ้ยก็เลยบวได้สู่แหรนออกมาแม่จะจะโคตรสวนแน่เละค่ะโรงแรีนเมือนแม่กระมันมันสียหมดขัดได้กะการันตีว่าเฮ็ดเท่ากับถามยาคู่ซื่อๆเนาะแม่นเท่ากับถามมึงเท่ากับยากคู่ว่ามันสีประมาณเท่าใดเนาะแม่น อันนี้กะเร่องสมโนกะยังบุหัวเซียดหากได้เห็ดหากแต่เขาก็ต้องลุ่มบึงเขวนกอนแบบถามเบิ้งว่ามันสิเบิร์ดแมนมันสิเบิร์ดเทอดายเทอดายเบิร์ดลาย้าโดยแมนเวลาห้ากับบัมีคณะเพิ่นแพงหลายก็มีแต่รอวัดเพิ่นเฮ็ดใหม่เล่แมนปีเลยมีแต่คณะเพิ่์นว้าวะนั่งก็อีกโดนบ่เพิ่นสิเปิดใหม่เท่านั้นโดยจะได้คุยเลยบ่กับผู้บ้านทางบ้านดงนะคะบ้านบ้านดงนะค่ำนี่เขาไปล่มเรียบร้อยแล้วเพิ่์นกัเขียนใบน้ำส่งให้แล้ว เขียนใบห้องคอให้แล้วมัวแต่ทาเพิ่นบอกว่าอีกโดนบอกเพิ่นที่เห็ดใหม่โอบ่ัว้ต่ทาไม่เห็เพิ่นเลยมีแต่คือว่าปิหน้่ะชิงว่ารอมีแต่เพิ่นบอกว่าทาว่าใบหยกง่ายแม่นังนะมีแต่ว่าไปเอาอยู่เมืองเพิ่นนะเมืองก็บพ่นและเมืองแ่นมีแต่เฮาสีเขียนใบอันห้องคอให้ใบหับคนละเมืองเพิ่นว่ะคือใบหับคนละเมืองนี่ยคือเพิ่นเขียนจากเมืองนี่เนาะ หับเอาเข้ามาอยู่พี่แมนไปห้องคออยู่พุ่นห้องคออยู่บ้านแต่มามาเข่าทางเมืองพี่แมนแต่เขาก็ยังคิดอยู่บ้านดุงนะครับนี่ขื่นกับเมืองไก่สอนขื่นกับนครไก่สอนแต่ทางเขาน่ะขื่นกับเมืองไซบูรทองแต่ว่าบวกหัวมันสิยากหรือมันสิง่ายไม่บุญเด็ค่ะลองลองเบิรงโดยโดยตู้ยู่ตู่พัวป่ะโทรศัพท์เจ้าวะจ๊ะสงสัยป่ะเจ้าวะเจาเสียงเปิดโทรมาเรีวิ่ง อันนี้แม่บุญบล็อกมันคือต่างกันแม่บุญเพิ่นเอาคนละหมองบ่ใช่ของแม่น้องมวยบ่แม่นมนของแม่น้องมวยมาจากบ้านพีนบ้านพีนทั้งบ้านข่อยอ๋อแต่แต่ว่าห้องคนนี้สิ่กอนน้อยของเจ้ากับของของน้องไม้นี่โรงงานเดียวกันบล็อกเป็นยัง่ามันจะแปลกเพิ่งขึ้นมันมันมันเรียบคอไามนี่ไหมมันเรียบเลยมันไงเรียบแล้วมันไงโดย นี่บแมนหนาซิมเป็นว่าบ่ะคะเนาะแมนกับนาซิมหาของน่องของน้องวยอนโซ่เนาะนี่นีใหญ่ใชหมนีของน้องมี่นี่่ะแมนป่ะโดยแมนไอบุตลมแต่มื่ขึ้นนี่เินาจอบย่นต้นนั่นกบอกปกค่ะ บออันบอพัดเปะบอพัดเบิ่งแบบมันลักษณะแบบแบบนี้นะแม่บุญแบบสซ่สีหลมนี่อันนี้เด้มันมันมันแบบว่ามันโรงงานมันบวคือกันมันอัดบวคือกันแม่อันนี้มันก้อนน้อยบอพันในมาเอามันคนละมันคนละหม่องบอว่ะปวดตัวนะมันตัวนี้มาจากบ้านบ้านบ้านพีนเน่โอ้ตัวนี้มันอยู่นี้เขาเอื้อรักยังตัวนี้อยู่ทางหน้าเตยนี่ขนาดหน้าเตยใครกันนะ ก้อ,อนน้อยแม่นนรอดหนาสิสอ,า 1, ส,สอง้ววะแม่หนาสิสสามสิสองสิสองสิสามเนาะของข้าเฮานี่มันต้นหนาต้นหาตอนอา้นสนะีหนาเนาะก้อนน้อยแต่แพงนะเราขาได้สี่พันอาาันนี้ได้ค่าส่งเพื่อนมาจัดแม่นพอมาเพิ่นก็ไปรับจากโรงงานมาขายตัวแม่นค่าส่งเพื่อนอข้าซื้อซื้อ,อ,าอ,อจากโรงงานเลย ของเจ้านี่นะแล้วสิรับมาจากโรงงานโดยจะรถในน่องมวยมาบ่แม่นรถอยู่แค่ไหนทางแมนน่องมวยแมนน่องมวยกะเพื่อนเราเพื่อนเมื่อเพื่อนเสือเมื่อบ้านเนื้อบ้านบ่แม่นเพื่อนเสือเมื่อบ้านเพื่อนเพื่อนเสือเมื่อป่อยู่บ้านด้วยน้อบุกใครบ่กะเพื่อนก่ย่างได้เลยได้ตะกี้นะเพื่อนลูกบ่ได้ย่างบ่ได้ทางน่องมวยเมื่อน้ำบ่นอง้วยเมื้อแล้วเพื่อน พ่อเพิ่นหาหลุดคนในบ้านอะไรมาฮับโดยใส่น้ำมันในเขาแล้วกันมาฮับมาเพิ่นเมื่อแล้วก็ลูกอะไรสบาดีเด้อบนนาว่านุ่มเสียงแคนสั่นดูชายกันทางน้องนี้ยังพากันไปนั่นเดียวโดยทางบ๊อพัดเพิ่อนก็ใช่คือว่าเสียงโทรศัพท์เจ้าว่ากินนี่โอ้โหของไผรของเพิ่นบ่อ๋อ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 สั่นบนรบกวนและสาวพัดเนาะโดย จังได๋ก็เป็นกําลังใจให้เด้อให้ได้ยกย้ายไวๆสิได้มาอยู่ไวๆเป็นหมู่ก no I mean ันกับน so it. well, ้องเมย์โดยสู้ๆเนาะท่านนะโดยโอ้ยสบายดีอ่ะมื้อนี้ก็ทางบัดเพิ่นมาเนาะ่งสิเลาะไปทางของมน้องมวยก่อนทางมน้องมวยก็โอ้ก็เป็นกอีต้นลอยู่เนาะเฮ็ดจังได๋เจ็บเป็นเอ็นอุ่นเือนเฮ็ดซานขึ้นว่าเจ็บเป็นพี่น้องเอ้ยสิความเจ็บความเป็นเนาะ หลีกเลี่ยงบบได้เพิ่นกัเมื่อบ้านแล้วว่าสันทางพอทางเบาพัดว่าน้องพอ่นมารับเมื่อเมื่อป่วยู่พุทธ่าสันนะเฮากับโบู้ซีซอยช่างใดเฮ้ยามเจ็บยามเป็นพี่น้องเอ้ยนี่แหละว่าจกความสีว่าเลยแวะมามาหนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ้งสิเด็ดเนาะเห็นเด้อเบิ้งัผลย่อทิปเข่าทิปน้ำกู ยอเฮือนยอซานเพิ่นกับโบหุว่าเป็นพี่จังเนาะเมื่อแล้วเมื่อบ้านเพิ่นพี่ดิยอซานลานเปนอันนี้กะทองนัง่งเม่พี่น้องเอ้ยนะไอแต่จักเมื่อก่อนสิไปเจาะบางทั้งไอ้สร้างไปเจาะเพิ่นบ่ได้เป็นเร่งเพิ่นไปเจาะเพิ่นเห็ดเทือนไม่ตู้พันเพลินแหะครัก็อยากไปเห็นบ่เคยไปยักเทือเหดติดตากลโลอยู่ว่ะสันเนาะ ีทั้งน้องเม่คฮาบก็ได้โอ้รถพ่บนบ่มาบ่โอ้บ่อนี่โน่นนี่นนนปลูกมะพริกเลยให้น้องปลูกมะพริกมะเขือบ่อนโน,น,น่นนี่โอ้โอโตุย๋ยหักเลยพอดีไอ้สร้างฮามากให้เพื่อนฟังทังง้งนี้่เฮือนน้องเม่เนี่เบิ่งเบิองสีลาเบิ่งเนาะสมมติว่าตานางก็ว่าเศร้าแมสอันนี้มันเศร้าซีเศร้าซีมาใส่เศร้า ต๊อกยูสองก็สองก็ต๊อกยูสามก็ประมาณสี่ก็เฮือนนางมีแต่โบสี่ก็ห่าก็รวมรวมทางอันขังเฮือนนางมวยเลยเนาะประมาณห่าก็ก้อนเงียบแสนเก้าหาก็าเฮือนนางมีเนาะตามทีทางงานนั่นพวกหาก็ก้อนเงียบแสนเก้าโอ้เวิร์ตลายอยู่ได้เนาะ <c oughs> นนี้ก็บอกว่าอิสระพี่น้องเอ้ยเนาะรักขวารักก็สิประมาณอีกสิบรัก สิบลักเพราะว่าเพื่นฝังขางนั่นนี่สิบสามกรสิทอนออกสามลักสองลักเดี๋ยวออกสองลักประตูนี่กรสิเฮ็ดประมาณสี่เมตรสี่เมตรหรือหาเมตรเนาะประมาณสี่เมตรกูกลัวนี่แหละว่าเอาไว้ดอกถือว่ามีผู้ใหญ่จะดีเพิ่นจากซอยเข้ามาอีกเนาะโอ้ยจังใดใครสร้างดอกหัวแค่เพื่อนซานแล้วก่อนค่อยว่ากันเรื่องหัวเอไว้น้ำหลังฝังลักไว้ะก้อน มีเงินมีทองเัียงว่าก,กันไหมขอให้เฮือนแลว้วสกอนลำพังเฮือนเนี่ก็จักสีจังใดเนาะเข้าอาศัยเงินทางบุรกษูุ้ใหญ่เพื่นเพื่อนเมตตาสงสารเพื่อนไห่มากก็ได้สมทบกันพ่อแม่พี่น้องเอ้แต่พุยไ่เพิ่นน่สมทบมากอะตั้งไว้มีแต่เาสาตั้งซี่ละเนาะติดตามไปเบิ่งน้ำกันอพอละสร้างใกล้สิมาจนคี้สร้างไม่มาเด้อทางเมกูมาลาพอบุญมาเนาะในเสือออีหลาเอ้ยโดนบ่สซื้อไม่ สร้างเพิ่นมากก่อนจังคีซื้อซื้อมาไว้ตอนนี้เลยอย่ามันคดเนาะสร้างไวายันมันตากแดดตากอะไรไม่ยันใหม่มันเด้งขึ้นมันงอขึ้นเนาะไม่สีบบซื้อเฮ็ดแต่บางงามมันบลละเอียดว่าสันทั้งไอ้สร้างมาจังได้ก็เป็นกำลังใจให้ในเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้แหลม่วนม่วนไปเลยลผูอําลาพาจากไปก่อน พอกันในคลิปหนะขอบุญกอบคุณไปทังผู้ใหญ่จจดีเอฟซีทุกคนเดอ้อที่เบ่งคลิปและบกข่ามโฆษณาสําสหรับคลิปนี้อําลาพาจากไปแล้วซอยกดไล์กดเ์ใไฮเนเอร์เพื่อเป็นกําลังใจไปแล้วพรมเมพี่น้องพอกันในคลิปหนะา้าขอก่าวคาว่าสบายดีเดอ้อ